สวัสดีครับวันนี้มากับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยครับ ซึ่ง วันนี้ขอ เข้า server แล้วกันนะครับ Let's go ไม่แน่ใจนะครับว่าเข้าถูก server เปล่า น่าจะถูกนะ ถูกนั่นแหละ เจ๋งเป้งครับท่านผู้ชม server นั้นนะครับ ลืมไปครับว่าเข้าไม่ได้ครับในช่วงหนึ่ง เข้า server เดิมแล้วกัน เจ๋งครับท่านผู้ชม เล่น server ไม่ได้ ครับ จะมาสำรวจ server นี้กันดูหน่อยครับ ลองดูหน่อย คือช่วงนี้ไม่ได้เล่นนะครับ server ของตัวเองซะนานแล้วนะครับ ข้าได้ยินเสียงเจ้า spider ข้าเห็นดวงตาของเจ้า และข้าก็จะฆ่าเจ้า เฮ้ย มองได้ไม่เห็นครับ ซึ่ง server นี้ครับ โหลดโดย MCPE Master ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไม มันถึงเป็นแบบนี้ น้ำแข็งปู ถ้าแถวนี้มีเตียงให้กับผมจะดีมากเลย วันนี้เสียงซอมบี้พังประตูครับ ได้เสียงไหมครับ ไขลายมาเนี่ย เอา นอนตรงนี้แล้วกัน
มีหญิงต่างชาตินั่นแหละ
นะ
มา เหมือนคุย
เฮ้ยเจ้า
เออพูดได้ชัดนี่หว่า
เจ้า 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 ข้าช่วยเจ้าแล้วนะ NPC
นี่
ญี่ปุ่นได้
ข้าวเหนียวหน้าปูอ่ะนะข้าวเหนียวหน้าปูนะทำด้วย
ฮะ
ปูทะเลดำปูแบบดำ
เออนั่นมันม้านี่ บินซะเลย
คนจีน
นี่คือ
จีน
Wooden Sword knockback 100ฮะ มีโอกาสดีมากเลยฮะ เห็น NPC เก็บเกี่ยวข้าวครับผม ซึ่งเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่หายากอยู่พอสมควรใน Minecraft ซึ่งสังเกตได้เลยว่า NPC มันฉลาดมาก เห็นไหมครับ แต่มันจะโง่ก็ต่อเมื่อเจอ monster นี่แหละ นี่เห็นไหมฮะ แล้วมันก็อย่างหนึ่งฮะมันเอาแต่จ้องหน้าผมครับ
โอ้จริงเลยสดๆนี่ละ
โอเค ดำให้นกแบ็กร้อยครับ
ถ้าคำว่าแล้วก็ตัวหันเอาตะกร้าเสื้อไปโน่นแล้วก็นี่เลยนะ
จะมาลองทดสอบกับหมูดูหน่อย
ลืมไปจะ
ด้วยซอสนกแบ็กร้อย
จะซักพุทธแล้วไม่ได้ซักสักกรรมนะกะ
ลืม
เจ้าหมู
เออ
ปิวไปนู่นซะ ปลิว เฮ้ยไม่ปิวตายเลย แล้วจะเอาหัวทองมาทำไมเนี่ย ลองไปสำรวจน้ำแข็งตรงนู้นหน่อยแล้วกัน ชุดเกาะได้มาจากซอมบี้ ครับก็ได้มาแค่นี้ มาถึงได้มาจากซอมบี้ครั้งที่แล้วนะครับซอมบี้ครั้งนี้ไม่ได้ drop อะไรเลยครับ โหท่านผู้ชม ดูนี่สิครับ ใครคือคนสร้างแบบครับเนี่ย หูสวยมากครับ ขอชื่นชมเลยครับ MCPE Master คุณทำมาได้สวยมากๆ ดูดิฮะ โห ร้านน้ำแข็งถัดไปก็เป็นหมู่บ้าน EBC
เพิ่มลูกมัน มันมารีเพิ่มฟัง
ครับผม จะมาทำอะไรสักหน่อยครับ จะล่อนลงมาจากที่สูงนะครับ
ศาลพิพากษาจำคุกจำเลยคดีแชร์ลูกโซ่ยูฟัน 22 คน ตั้งแต่ 12,255 ปี ถึง 12,267 ปี
โอ้
สั่งปรับบริษัทยูเทรดดิ้งจำกัดจำเลยร่วม 1,225 ล้านบาท ยกฟ้อง 21 จำเลย
ติดคุก1 ปีอ่ะ
หนึ่งในจำนวนนี้คือนายสิริโชคสิริวรรณภา อดีตสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนา
ไม่ได้ผลครับ ต้องลองบินขึ้นใหม่
สิริโชค
จังหวัดสีคิ้วยกฟ้องคดีอดีตผู้ว่าจังหวัด
ครับ
ติดคุก 1 ปี
นครราชสีมา
ลาก่อน